สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้อง นี่จะเป็นต้นสะระแหน่ไทยบ้านเฮานะคะพี่น้อง ป้ายุปลูกได้หลายปีแล้วค่ะนี่ อากาศติดลบเย็นหนาวนี่ก็บ่ตายเด้ค่ะนี่ เขาทนหนาวเนาะค่ะ นี่จะใกล้จะเข้าฤดูร้อนแล้วค่ะ เขาก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาให้เขาค่ะพี่น้องนี่กำลังงามเนาะค่ะ ป้ายุก็จะมาพรวนดินค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง นี่ป้ายุเพิ่งปลูกปีที่แล้วเนาะค่ะ พอดีป้ายุก็จะมาถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินเหมือนกันค่ะนี่ เฮ็ดประตูปิดหม่องนี้เนาะค่ะ คือประตูเก่าเนี่ยพังค่ะ ก็เลยเอาออก นี่ก็ โอ้ย โล่งไว้มาโดนค่ะพี่น้อง ป้ายุเลยบอกว่าเฮ็ดปิดไปเลยซั่นนะ ลุงบ่ได้เริ่มทำงานแต่มื้อวานนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ลุงก็บ่ค่อยมีเวลาค่ะ เพราะว่าเทิงทำงานเนาะค่ะ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะค่ะ ถ้าเพิ่นมีเวลานิดหน่อยเพิ่นก็จะมาเตรียมของ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ไปซื้ออุปกรณ์อันใดที่จะใช้เนาะค่ะ แต่ต้นไม้ยังบ่ทันได้มาหรอกค่ะ ต้นไม้ อยากจะเอาต้นไม้มาปลูกนี่เนาะค่ะ ต้นไม้ให้เป็นรั้วนะคะ แล้วป้ายุก็จะ นี่หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องปลูกผักยาวมาถึงนี่เลยค่ะ นี่ยาวมาถึงนี่เลย ป้ายุก็จะมีหม่องปลูกผักปลูกพริกหลายกว่าเก่าเนาะค่ะ สวนเล็กๆค่ะ พื้นที่บ่กว้างนะคะ แต่ว่าก็ปลูกพอเฮาได้กินเนาะค่ะ ปลูกต้นบักเดื่อค่ะนี่ ต้นบักเดื่อนี่เขาทนหนาวเด้ค่ะนี่ บักเดื่อฝรั่งเนาะค่ะ ปกติจะอยู่ในกระถางค่ะ ปลูกในกระถาง หน้าหนาวก็จะยกเข้าบ้าน ทีนี้มันทนหนาว ลุงก็เลยเอามาฝังไว้ข้างนอกเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นค้างบักถั่วเก่าป้ายุค่ะนี่ ค้างบักถั่วจากปีที่แล้วเนาะค่ะ พอดี นี่ ปีนี้จะเฮ็ดแบบใหม่ค่ะ บ่เฮ็ดแบบเก่า ป้ายุบอกให้ลุงเฮ็ดให้ใหม่เนาะค่ะ นี่ พอดีเดี๋ยวลุงมีเวลาเพิ่นก็จะมาประกอบออกจากกันแล้วก็เฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ดอกไม้นี่ <laughs> สีงามงามนี่ค่ะพี่น้องนี่ สีงาม เป็นต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่ต้นนี้ได้หลายปีแล้วค่ะพี่น้องนี่ 6-7 ปีแล้วเนาะนี่ค่ะ ออกลูกทุกปีทุกปี แต่ว่า น่าเสียดายเวลาเขาออกลูกนี่มันเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเข้าหน้าหนาวที่นี่ลูกเขาก็ บ่ใหญ่นะคะพี่น้องนี่ เห็นไหมคะนี่ เข้าหน้าร้อนนี่ สงสัยเขาสิโตอยู่เดะค่ะนี่ เพราะว่าเขาบ่แห้งร่วงไหมคะนี่ไหม เนี่ย เสียดายเนาะค่ะเนาะ มันหนาวมันเพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่ฤดูร้อนแค่3 เดือนเนาะค่ะ ค่ะประมาณจัก4-5 เดือน มันก็สิได้กินเยอะเลยค่ะกินบ่หวาดบ่ไหวพุ่นล่ะเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนค่ะสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องป้ายุก็สบายดีค่ะพี่น้องอากาศดีดีมื้อนี้ค่ะพี่น้องป้ายุก็เลยลงสวนค่ะ เตรียมสวนทำความสะอาดสวนเตรียมไว้ถ้าปลูกผักเนาะค่ะก็อีกประมาณจัก2 เดือนพุ่นล่ะค่ะจังสิได้ปลูกข้างนอกเนาะค่ะแต่ว่าก็เฮ็ดไว้เนาะค่ะมื้อใดอากาศดีป้ายุก็ลงสวนเนาะค่ะพอดีทำสวนแล้วป้ายุก็เลยสิไปเฮ็ดยำวุ้นเส้นกินค่ะพี่น้องคิดอยากกินยำวุ้นเส้นเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ ของกินอีกส่วนที่มาตุนไว้เนาะค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ปลากระป๋องค่ะ นมเนาะค่ะใส่กาแฟแล้วก็พวกอาหารกระป๋องก็อยู่ข้างในเนาะค่ะ เพราะว่าป้ายุก็จะเอาพวกน้ำปลาปลาร้ามาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเพราะว่ามันจะหยิบง่ายนะคะ พวกอาหารกระป๋องนั่นก็ โดนๆจังได้ใช้เนาะค่ะก็เลยต้องเอา พวกน้ำปลามาตั้งไว้ข้างนอกเนาะค่ะ มาจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคนมากินยำวุ้นเส้นนำกันค่ะ ยำวุ้นเส้นแซ่บๆเผ็ดๆค่ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ป้ายุบ่ได้ใส่ช้อนกลางนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะเนาะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดดีมากๆเลยค่ะ มาเด้อพี่น้อง FC สุผู้สุคนมากินยำวุ้นเส้นนำป้ายุค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่ฮอทดอกเนาะค่ะ ไส้กรอกนะคะ บ่ใส่ช้อนกลางเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากินคนเดียวนะ
ขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ายุแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย